ผู้สูงอายุรู้หรือยังคะ เงินหมื่นเฟส 2แจกแน่วันที่ 27 มกราคมนี้ แต่คุณต้องผูกพร้อมเพย์ให้สำเร็จก่อน ภายในวันที่ 22 มกราคมนี้เท่านั้น ถ้าเกิดว่าไม่ทันเนี่ยต้องไปรอจ่ายรอบซ้ำเลยนะรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวสรุปให้ฟังค่ะ โดยเขาจะแจกผู้ที่มีคุณสมบัติก็คืออายุ 60 ปีขึ้นไป และผ่านการลงทะเบียนโครงการนี้นะตั้งแต่ปีที่แล้วผ่านทางแอปทางรัฐเสร็จสิ้นเรียบร้อย โดยต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อย ภายในวันที่ 22 มกราคมนี้ค่ะ แต่สมมติว่าทำรอบนี้เสร็จไม่ทันเดี๋ยวเขาจะมีจ่ายซ้ำอีก 3 รอบก็คือ 28 กุมภาพันธ์ 28 มีนาคม และ 28 เมษายนค่ะ ซึ่งวิธีการผูกพร้อมเพย์นะมี 2 แบบนะคะ ก็คือว่านำบัตร ATM ของคุณแล้วก็บัตรประชาชนเดินไปที่ตู้ ATM ที่ธนาคารที่คุณมีบัญชีอยู่ หรือจะไปติดต่อที่ธนาคารเลยก็ง่ายกว่าค่ะ ทีนี้ผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้ว อยากจะเช็คสิทธิ์เนาะว่าเราผ่านคุณสมบัติได้รับเงินหมื่นเฟส 2 หรือเปล่า ไปรอเช็ควันที่ 22 มกราคมนะคะผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ เมื่อเปิดแอปทางรัฐขึ้นมากดเข้าสู่ระบบ กดปุ่มตรวจสอบสถานะ กรอกเบอร์โทรศัพท์ กดปุ่มรับรหัส OTP กรอกเลขรหัสก่อนจะกดปุ่มยืนยันค่ะ เพียงเท่านั้นระบบจะแสดงสถานะของคุณนะฮะ หากใครอยู่ขั้นตอนที่ 5 ยินดีด้วยค่ะ คุณคือผู้ที่รับสิทธิ์รอรับเงินโอนเข้ามาได้เลย 10,000 บาท แต่ใครอยู่ขั้นตอนที่ 3 แปลว่าระบบกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ค่ะ แต่ถ้าใครได้ขั้นตอนที่ 4 อันนี้เสียใจหน่อยนะคะ คือคุณไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะ ใครสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่สายด่วนศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชน 1111 ค่ะ